สมเด็จพระสังฆราชทรงให้คณะสงฆ์ทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์แด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระสังฆราชทรงให้คณะสงฆ์ทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเพื่อถวายพระพรชัย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอินทพร จั่นเอี่ยม รองผอ.รักษาราชการแทนผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและเลขาธิการมหาเถรสมาคมออกประกาศสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมเรื่องให้คณะสงฆ์ทุกวัดเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาระบุว่าตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรความทราบแล้วนั้น สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานกรรมการมหาเถรสมาคมทรงมีพระบัญชาโปรดให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมแจ้งวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพิเศษต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรชัยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นประจำทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านสถานทูตสหรัฐถวายพระพรเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยขอให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน พระสกนิกรเฝ้าถวายกำลังใจ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง พระสกนิกรเนืองแน่น แห่เฝ้าถวายกำลังใจ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงยิ่งยืนนาน ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้มีประชาชนเดินทางมาเฝ้าถวายกำลังใจสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา หลังทรงพระประชวรและเข้ารับการรักษาพระองค์ นางสาวบุษวงศ์ ธนกิจวิไลอายุ หกสิบสาม ปี คนจังหวัดปทุมธานีได้เปิดเผยว่าตนได้เดินทางมาที่นี่ เพราะมีกระแสข่าวมากมาย แต่พอได้ฟังอ่านแถลงการณ์ก็คลายความกังวล วันนี้ตนมาเพื่อถวายกำลังใจให้กับพระองค์ภา ขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงยิ่งยืนนาน เพราะประชาชนรักพระองค์ ด้านป้าปุ๊ก อายุ หกสิบสี่ ปี เผยว่าตนทราบข่าวจากสื่อออนไลน์ตั้งแต่ช่วงเช้า จึงได้เดินทางมากับเพื่อนๆ เพื่อมาถวายกำลังใจให้แก่พระองค์ภาที่โรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงบ่าย ก่อนที่ในหลวงและราชินีจะเสด็จมา จึงได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทั้งสองพระองค์ จากนั้นเพียงครึ่งชั่วโมงพระองค์ก็เสด็จกลับ ทั้งนี้ตนและเพื่อนๆ เคยไปเข้าเฝ้าพระองค์ภา ครั้นวันคล้ายวันประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว สภากาชาดไทยเปิดลงนามถวายพระพร เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาพรุ่งนี้ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภากาชาดไทยเปิดลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยบรรยากาศที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้เตรียมนำโต๊ะหมู่ต้นไม้ พร้อมนำพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา มาติดตั้งที่หน้าทางขึ้นลิฟต์ขนย้ายผู้ป่วยชั้นหนึ่ง เพื่อให้ประชาชนมาร่วมลงนามถวายพระพร โดยเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน รวมถึงผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องบันทึกภาพ โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวร นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาติดตามพระอาการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เพื่อถวายกำลังใจ และเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขณะเสด็จออกจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ มาประทับรถยนต์พระที่นั่ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที พลเอกหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พระองค์มีพระขนิษฐาและพระอนุชาต่างพระมารดา คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร ได้รับพระราชโองการแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ และได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นเสนาธิการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์